ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บก้อังซดครับ
บ ครับพชร์มูนะครับมาเจอกันอีกแล้วทุกวันนะครับเวลาเที่ยงสามสิบนาที
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ก็บอกทุกวันมันก็เหมือนกันแหละทุกวันก็คือจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้ว
เสาร์อาทิตย์ไม่เจอเรา มันก็ ทุกวันมันก็คือเสาร์อาทิตย์มันก็ทุกวันไง
ไม่พูดก็ได้คนก็รู
วันนี้ วัน้นี้แต่งตัวแบบดูแบบมีมงมีหมวกนะ
นี่แหละคือความอดทน
โอ้ ศิลปินอะไรนะ
แอมสวรักษ์
อ้า
ดอกไม้เหล็ก
ว ลงไม้เหล็กเออใช่ใช่ใช่
แต่งตัวตามดอกไม้เหล็กเราก็แต่งตัวไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ยังไม่ยอมแก่
ใช่
เพราะเดี๋ยวเบรกสามเรามีอาหารที่กินแล้วไม่แก่กินแล้วแบบโอ้ยเปล่งปลั่งมาให้ทาน
บอกก่อนว่าเจ้าของร้านหล่อมาก
ซุปผักเป็นซุปผักที่กินแล้วอืม
คุณพูดถึงซุปเหรอ
ใช่ใช่
ฉันพูดถึงเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านหยุดก่อนเอาซุปผักก่อนเดี๋ยวเราเบรกสามเรามาดูกันว่าเจ้าของร้านกับซุปผักอันไหนจะน่ากินบ้างกว่ากันเออ
อ่ะซุปผักก่อนโอเค อ่ะเดี๋ยวต้องรอชมห้ามไปไหนเลยนะคะ
อ่ะแต่ก่อนนี้ก่อนไปเบรกสามเบรกสองเราก็มาดูนี่เลยแจกผ้ายัน
วันนี้ พยัญอะไรพี่พศ
พยันท้าวเวสสุวรรณจากวัดไผ่เงินนะครับโชติวัดไผ่เงินโชตนารามสิบนะครับ
รางวัล
รางวัลอ๋อ
เออ
นึกว่าวัดเขามีเลขสิบไม่ใช่แจกสิบรางวัล
<laughs> นึกว่ามีสาขาสิบสาขา
มันเขียนติดกันมากเลยพี่ก้อง
เออต้องเว้นนะเนี่ยอีกคนทีมงานมาเขียนอย่างนี้เนี่ย
อืม อ่ะเข้าไปใน Facebook ก้องซดพชร์มูตอนนี้นะครับกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้นะครับที่
เออ อืม
แจกพยันท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็คอมเมนต์แชร์เคล็ดลับ
อ่า เคล็ดลับการมูเตลู
การมูเตลูของคุณคืออะไรนะครับเราก็ด้อมเอาด้อมเอาสิบท่าน
อืม แรนดอมแรนดอมเอาสิบรางวัล
ไม่ต้องแรนดอมพี่ก้องด้อมเฉยๆเพราะเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันด้อม
อ๋อเหรอ
อ่าด้อม
ประกาศใน Facebook นะคะติดตาม่ได้เลยอ่ะ
ใช อืม
มาแรกเลยค่ะพี่พศอันนี้เดี๋ยวนี้นะข่าวโกงกันข่าวหลอกลวงกันเยอะแยะมากมายเลยพี่พศ
อ่ะ ข่าวแชร์โอ้แบบแชร์อะไรมันจะรวยกันปานนั้นนะแบบมันเป็นไปไม่ได้อย่างอย่างล่าสุดมีข่าวฟ้องร้องกันอยู่เนี่ย
อะไรกัน
คือลงทุน หกพัน ผ่านไปสองเดือนได้มาสิบห้าล้าน
เป็นไม่ได้เหรอ
ไอคนที่เล่ไอคนที่ซื้อก็แบบทำไมไม่คิดมันเป็นไปไม่ได้ หกพัน กับสิบห้าล้านมันคนละเรื่อง
อ่ะแล้วเกิดมันเป็นไปได้ล่ะ
ไม่มีทางพี่ก้องไม่มีทางขนาดนี้หากินทั้งชีวิตนะตั้งแต่อายุสิบเก้าจนปานี้สามสิบแปดนะ
จ้า
ยังไม่มีเงินถึงสิบห้าล้านเลยอันนี้แบบ
สามสิบเก้า
สองสามเดือนสิบห้าล้านแล้วพวกที่อย่าไปเชื่อพวกที่แบบไปถ่ายรูปคู่รถหรูไปถ่ายรูปคู่ รถ บี เอ็ม แบบพี่อย่างเงี้ย
อืม
เพิ่งจะถ่ายไปเลยนะแต่ไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อ
พี่แต่พี่อะพี่ไม่ได้ขายไงพี่ไม่ได้เปิดโครงการ
ไม่ถ่ายรถหรูเปิดเปิดเปิด
เปิดปีกเปิดปีก
หลังคาเปิดประตูเป็นปีกอย่างนั้นนะ
เออ
โชว์กันสุดฤทธิ์สุดเดชมัน สุดท้ายก็แบบว่าเขากำลังว่า
ก็มันมาตั้งแต่นี้แล้วไงแชร์
มีปัญหาเรื่องไอ้นี่ไงพี่ก้อง
แม่มณีก่อนตั้งแต่แม่มณีก่อนไหม
โฆษณาเกินจริง
อันนี้เหรอ
ล่าสุดก็มีอีกมีพวกนี้ไงที่อะไรเขาเรียกอะไรนะ
Forex
ฟอเรส
Forex สาม ดี
ฟอเรสสามดี
ก่อน Forex ก็เป็นอะไรแม่มณี
แม่มณีก็แบบเอาร้านทองปลอมมาเปิดไว้ข้างหลังส่วนฟอเรสสามดีก็ทำเป็นโอ้หุ้นอะไรอยู่ข้างหลัง
เออแล้วก็มาต่ออะไรอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งมีฟาร์มเห็ด
มาตอนนี้ไงที่หนีไปที่
ฟาร์มมีฟาร์มเห็ดด้วยฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ดและเป็นพันล้านนะอันนั้นเขาโกงโกง
ฟาร์มเห็ดแล้วก็มาต่ออันเนี้ยไอเนี้ยอันใหม่ล่าสุดนี่คือ
อืม
อะไรนะเนี่ยหย่อนหย่อนคำใบ้
คืออืม ยอง
ยู
ยูทูบเบอร์ชื่อดังอ๋อยูทูบเบอร์เขาชื่อหย่อนคำใบ้เหรอ
เออ เออ
เออโกงเงิน
โกงเงินมากถึง สองพัน ล้านพี่พศเป็นได้ยังไงวะ
โอ้โห มันโกงกันยังไงนะ
มันโกงกันง่ายๆอย่างนี้เหรอสองพันล้านอ่ะ
ฉันโกงแค่ร้อยหนึ่งฉันก็เครียดตายแล้ว
โอ้
นี่โกงทั้งสองพันล้าน
ทำไมมันมัน มันโกงยังไงพี่พศสองพันล้านโกงยังไง
อืม
คือบอกเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากๆใช่ไหมพอพูดชื่อมาปุ๊บเนี่ยต้องร้องอ๋อปั๊บชื่ออะไรวะ
อืม ก็ชื่อปุ๊บกับปั๊บไง
ไม่ใช่เขาบอกชื่อสองพยางค์ตัวแรกนอหนูตัวหลังต่อเต่าพูดปุ๊บดังปั๊บหากได้รู้ด้วยหลายคงตกใจไม่น้อยนะเพราะว่าชีวิตของเธอนั้นกินหรูอยู่แพง
เออ อ๋อเป็นผู้หญิงเหรอ
อ่า
นี่เธอส่วนใหญ่ที่โกงโกงนี่ผู้หญิงก็เยอะนะ
ยังไม่จบเลยลูก
อืม
ไลฟ์ยังไม่จบเลยไลฟ์สไตล์เธอเนี่ยหรูหราตระการตาช้อปปิ้งที่ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยพี่พศขาคือแบบเบื้องหน้าเนี่ยเหมือนกับเดินทางคนอิจฉาทุกประเทศเลยกินอาหารหรูอยู่สบายอะจบแล้วลูกแล้วก็ถือแบรนด์เนม
อืม บอกแล้วเด็กฝึกงานอย่างนี้แหละ
สำหรับพฤติกรรมเนี่ยนะของเธอที่ทำให้ผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าจุดที่ทำให้คนเชื่อและลงเงินคือเขาว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ใช่
นางเป็นคนมีความสามารถนะแล้วก็เคยออกรายการต่างๆเช่นตีออกรายการต่างๆเดี๋ยวพูดชื่อรายการเขาเลยเนาะออกรายการต่างๆสมัยนั้นเป็นนักร้องอยู่ผับที่พัทยาหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็หายวับไปให้ไปให้แบบคล้ายๆหายไปคนทักทายให้ไปเกาหลีไปออกเพลงที่เกาหลีแต่แต่ไม่ดังเลยกลับมาไทย
นางพูดเก่ง อืม อืม
ชีวิตเธอนะคะ
ส่วนใหญ่พวกนี้จะพูดเก่งเขามีจิตวิทยาที่ดี
อ่า
คนถึงได้เชื่อกันไง
พอกลับมาเมืองไทยก็มาทำคลิปเต้นร้องเพลงและสอนเต้นเปิดสตูดิโอรับสอนเต้นนักเรียนนี่หูมากมายมากๆหลังจากนั้นเนี่ยจึงจึงหันมาเทรดหุ้นแล้วก็ชวนคนมาลงทุนอ้างว่าช่วยทุกคนในช่วงโควิดที่ไม่มีรายได้แรกๆบอกช่วยฟรีไม่คิดอะไรเลยอยากช่วยทุกคนให้ได้เงิน
อืม อืม ขนาดเราบอกว่าจะจำไว้นะทุกท่านว่าของฟรีไม่มีในโลกอย่างเงี้ย
อืม
พวกที่เขาโกงเนี่ยเขาเขามีนี่ไงเขานี่ไงของฟรีที่มีในโลก
นี่ไงก็บอกของฟรีไงนี่ไง
อืม เนี่ยแหละแล้วเป็นยังไง
ใครว่านอนหนูใครว่านอนหนูวะ
จะได้คืนไหมเนี่ย
ใครนะพี่พจน์นอนหนูน่ะ พูดปุ๊บชื่อปั๊บอ๋อนะขอชื่อย่ออีกทีสิ
ไม่รู้อ่ะ
เอาไม่ต้องพูดชื่อเขาหรอก
จะโดนจับนะพี่ก้อง
เดี๋ยวก็โดนจับหรอกมึงอุ้ยตายโทษค่ะรายการสด
อืม
เสือกชื่อขึ้นชื่อมาบ้าเปล่าเดี๋ยวเกิดเผลอพูดไปก็ถูกฟ้องกันสองคน
ไว้เขามีชื่อเขาออกมาแล้วนี่ใช่ไหมตามสื่ออ่ะออกยัง
พี่ก็พูดสิ
ไม่พูดไม่พูดไม่กล้าพูด
แหม กล้านะเอาก็พูดเลย
ออกแล้วเหรอ
ยัง
มีหน้าด้วยนะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ก็พูดนิดนึง
รายการเพิ่งออกแล้วก็ถูกหรอก ไอ้นี่ไม่ยุ่งเลยนะ
เวลาเป็นชื่อเขาเป็นความหมายอย่างนี้คือเวลาถ้าเราจะอยากเจอกันเราก็ต้องอะไรกัน
เออ พบกัน
อ่าพบกันแต่ภาษาอีกภาษาหนึ่งคือต้องต้อง
meeting กัน
อ่า
เออ meeting กัน
นัดกันนั่นแหละจบ
จอยกัน
พูดไปแล้วนัดกัน แต่ไม่ใช่ชื่อจริงเขาชื่อจริงเขามีอีกประโยคหนึ่งพยางค์หนึ่ง
เออ อ่า
อ่ะก
เอาเลยเอาเลยขอเชิญคุณแอมแอมแอมพชร์อานนท์เอาเลย
็ ก็ ไม่ไม่เราเราก็เตือนเตือนท่านผู้ชมที่อยากมีตังอยากรวยก็ต้องทำมาหากินนะครับและที่สำคัญถ้าไม่รู้จะไปไหนก็ไปเซ็นทรัลเลยตอนนี้
อ่า นี่เขามีงานเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์เออ
สิบสามกันยายนเนี่ยไหว้พระจันทร์กันทั่วประเทศทั่วโลกใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เซ็นทรัลก็เลยรวมแบรนด์ดังของทุกร้านมาเลยที่เป็นร้านชั้นนำมาเลยเรียกว่ามามาเอาขนมไหว้พระจันทร์มาไว้ที่นี่เลยในงานนะคะก็มีขนมไหว้พระจันทร์เยอะแยะมากมายพี่พศเอ๋ยมีของดุสิตธานีโฮเทลที่เป็นแบบสไตล์ต้นตำรับนะคะพี่พศ
อืม อ่า ใช่ เยอะแยะ
แบบดั้งเดิมเลยค่ะ
อืมนะครับก็ไป
ของอนันทราสยามแบงคอกโฮเทลนะคะ
อืม
ก็มีของโคคามูนเค้กของ เอ็ม เอ็กซ์ มูนเค้กก็มีนะคะเป็นขนมไหว้พระจันทร์ที่เรียกว่ามีทั้งนำเข้าจากฮ่องกงมีแบบไส้คัสตาร์ดครีมไส้ช็อกโกแลตช็อกบอลอะไรก็มีครบหมดเลยแล้วเขาเก๋มากคือพี่พศ
รสชาติใหม่ๆนะครับแล้วก็มีส่วนลดเนี่ย
ใช่พี่พศสั่งผ่านไลน์ช้อปปิ้งนะคะ at Shop Central Market นะคะวันนี้ถึงวันที่สิบกันยายน
อืม
พบช็อปพี่พศเนี่ยช็อปครบ สองพัน บาทได้ส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ถ้าพี่พศช็อปครบ สามพันห้าร้อย บาทได้ส่วนลดสามร้อย
อ่า
บาทนะคะ
นะครับ
บอกก่อนมีบริการส่งด้วยนะคะพี่ขาแต่ต้องภายในเช้าถึงหกโมงเย็นถึงจะส่งนะคะหลังจากนั้นเขาไม่ส่งค่ะ
เออ
ไปดูกันได้เลยค่ะเยอะแยะมากมายอาหารเออหน่วยพระจันทร์อร่อยเอ๊ะเราจะมีกินไหมหน่วยพระจันทร์ปีนี้จะมีคนส่งให้เรากินไหม
ไม่ส่งให้กินเราก็ไม่ต้องพูดสิ
ก็อยากกินนะ
เราอยากกินฟรี
อยากกินฟรีอ่ะ
<laughs> ไม่ไปเดินดูกันที่เซ็นทรัลในเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์ว่า
อยากกินฟรี มีทุกแห่งเลยค่ะเซ็นทรัลเออเซ็นทรัลเวิลด์มั้ง
เซ็น เซ็นทรัลเวิลด์ของเซ็นทรัลเวิลด์เยอะ
หรือเซ็นทรัลอะไรสักน่าจะหลายสาขานะพี่พศเขาพูดกลางๆเงี้ยเจ๊ว่าหลายสาขานะ
อืม นะอ่ะก็ใครที่ชอบขนมไหว้พระจันทร์ก็ไม่ควรจะพลาดนะเดี๋ยวเบรกสองนี่เราไปไหนนะ
วัดไหนไปไหนไปถึงวัดไหนคะ
ไปไหนนะ ไม่มีใครบอกเราเลย
ฮะ อ๋อบะหมี่กรอบรอห้า ใช่ไหม
แถวตลาดภูว่ะ
ใช่งานร้านดั้งเดิมเลยที่เขาที่เขาไปเปลี่ยนปรับปรุงร้านใหม่
เออนะ ไม่เบรกสองเราไม่เป็นห่วงเราเป็นห่วงแค่เบรกสามนี่แหละ
ทำไม
ระหว่างซุปกับเจ้าของใครน่ากินกว่ากันรอดูเบรกสามซุปผัก
เขาชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
ผักอินชาม
เบรกแล้ว
อ่ะพักสักครู่เดี๋ยวไปชมแม่หมี่กรอบและเบรกสามห้ามพลาดเลยค่ะ
จ้ะ
ก้องซด
พชร์มู วันนี้เรามาแถวตลาดพลู
นี่อ่ะ
ใครที่ไม่เคยมาตลาดพลูนี่เลยตอนนี้มีรถไฟฟ้ามาลงสถานีตลาดพลู
อ่าถึงเลย
นะครับใช่มาหาอะไรกินเยอะแยะไปหมดเราจะมามามาร้านไหนพี่ก้อง
อ่านี่ไงร้านนี้เป็นร้านหมี่กรอบโบราณนะคะย่านตลาดพลูนะที่ขายมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเลยนะคะ
ใช่ อ่า
ชื่อร้านเต็กเฮงหมี่กรอบจีนหลีค่ะ
คือเขาเป็นร้านหมี่กรอบโบราณนะครับเป็นเป็นย่านที่ดังที่สุดอยู่ในย่านตลาดพลูที่ขายมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นะ
โหบอกก่อนครับนี่เป็นรุ่นที่ห้าแล้วพี่พศ
ใช่
คุณเจ้าของร้านไม่ใช่คุณก๊อฟก้องโทรนัดไว้ค่ะเขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่นานแล้วพี่พศอยู่นานเลย
พี่ก้องรู้ไหม ว่าร้านเนี่ย
เออ
เขาอายุ มากกว่าพี่ก้องอีก
โอ้โหมากกว่าพี่ใช่ไหมยัง
ยังไม่เกิดกันเลย
เราสองคนยังไม่เกิดเลย
เรายังไม่รู้อยู่ตรงไหนของพ่อ
อ่า อ่ะมาถึงร้านแม่พี่พศนี่ไง
นี่ไงร้านเต๊กคง
เต็กเฮงเต็กเฮง
เต็กเฮงเว้ย อุ้ยพี่ก้องได้ยินเสียง
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ เชิญตรงนี้เลย
อยู่ตรงกลางเลยคุณต้อยคุณก๊อฟเป็นไงเป็นรุ่นที่ห้า
อ่า อือฮะ
ของร้านนี้เลย
ครับ
นอกจากนอกจากมีหมี่กรอบที่เป็น signature แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็จะเป็นอาหารไทยจีนนะครับ มีเป็นร้อยเมนูเลยครับ ก็จะมีมีกรอบมีน้ำอีสานเขียวนะครับ
อืม
ของหวานนี่ก็
ปูผัดผงกะหรี่นะ
อ่
ปูผัดผงกะห
เมื่อกี้เห็น
า
รี่
อ่าแล้วก็อะไรหัวปลา
ครับ หัวปลาต้มเผือก
ต้มเผือกอ่า
โอ้มีเยอะมาหากินนะ
ครับผม
ก็ลองมามามาไม่ยาก
เออพี่พศอยากรู้เรื่องมูเต
ครับ
ถ้า
ลู
ถามว่าจะมาพักกับเขาเหรอ
ไม่ใช่ถามดูอยากรู้
นี่เสด็จพ่อรอห้าเป็นสิ่งที่ทางร้านนับถือสักการะบูชามาตลอด
อืม โอ้เป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปโบราณเหมือนกันนะคะเป็นภาพเป็นเป็นแกะสลักโบราณเนาะ
ครับ
อันนี้
มากกว่าห้าสิบปีแล้วค่ะ
โอ
คืออันนี้เราขายเราทำสูตรหมี่กรอบเนี่ยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
้ พี่ว่า
ก็
หมี่
ถามว่า
มีกรอบเนี่ยฮะ
กรอบ นะฮะ
จะเป็นถ้าถ้าลูกค้ามาทานเนี่ยก็จะได้ทานเป็นสูตรเดียวกับที่ท่านรัชกาลที่ห้าทรงเสวยเลยนะครับเพราะว่าทาง
อืม
อืม
ครอบครัวเรารักษาสูตรนี้ตั้งแต่สมัยนู้นจนถึงวันนี้เลยนะครับผม
อ
มีที่นี่ที่เดียว
ื มอ๋อก็เลยนับถือรูปรัชกาลที่ห้า
ครับ
อ่ะเราไปรบกวนแล้วเขาเดี๋ยวลูกค้าเยอะด้วยเดี๋ยวเราไปลองชิมอาหารกัน
อ่ะ ชิมเลยว่าอร่อยไม่อร่อยไปเลยป่ะไปชิมกัน
ครับ ครับ
อ่ะมาแล้วพี่พศขา
มา ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้เป็น signature ของร้านเขาเรียกหมี่กรอบสมัยรห้า
อ่า อ่า
คือต้นตำรับเลยเขาจะทำแบบแบบสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเขาจะทำหมี่กรอบอย่างนี้ทาน
อ่า
แต่มาปัจจุบันมันจะเปลี่ยนเป็นจากสีดำๆเนี่ยเป็นสีแดงสีออกชมพูชมพูอะไรเงี้ย
อ่า อีกแบบหนึ่ง
แต่นี่คือต้นตำรับเลยแล้วมีที่นี่ที่เดียวที่เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองชิมก่อนนะ
อ่าคนมาที่นี่จะต้องออเดอร์เลยหมี่กรอบสมัยรห้า
รัชกาล รอห้าเรียกหมี่กรอบรอห้า
ใช่ใช่มีกรอบราชการคือคือทำกันมาตั้งแต่สมัยรห้า
อ่าแล้วข้างๆนั่นอะไรพี่ว่าอันนั้น
อันนี้คืออีสานเขียวอีสานเขียวก็คือการที่นำผักต่างๆมา
อื
มา
ม
ใส่คอหมูย่างใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าอีสานเขียวนะครับ
อีสานเขียว
จะเป็นผักคะน้าลวกอยู่ด้านบนด้านล่างคอหมูย่างแล้วก็ราด
เนี่ย
โอ้
น้ำยำน้ำยำนี่ทำสดไม่ได้ทำทิ้งไว้นะครับ
อืม
โอ
ครับ
อื้มก็เลยเป็นอีสานเขียวเพราะว่ามันมีผักเขียวเยอะ
ครับ
อ่า
คะน้า
แล้วอันนี้อันนี้อะไรครับพี่พี่ก๊อฟ
อันนี้เป็นหมี่น้ำนะครับใส่กุ้งใส่ปูใส่ไข่
อืม
นี่ถ้าเกิด
อ๋อ
อืม
ท่านผู้ชมได้เห็นก็จะเป็นไข่ออนเซ็นอยู่ด้านบนนะครับ
อ
อ๋อครับ
ครับผม
ืม
ผมแล้วอันนู้นเป็นขนม
เป็นของหวานนะครับเป็นโรตีแผ่นแป้งนี่นำเข้ามาจากมาเลนะครับ
ของหวาน โลคี อ่าเป็น signature ของร้านเลย
ใช่ครับมีที่นี่ที่เดียวเหมือนกันครับผม
กินหมี่กรอบกันนะ
ครับผม
อืม อืมรสชาติดีนะ มันเหมือนไม่เหมือนหมี่กรอบทั่วๆไปนะ
อันนี้เป็นสูตรตั้งแต่ของอากงเลยอากงเป็นคนจีนเป็นสูตรของคนจีนไหหลำแท้ๆเลยครับผม
คิวอะไรป่ะ อ๋อ คือต้นตำรับจะเป็นสีดำเลย
ใช่ครับผม
สีดำนี่อะไรซีอิ๊วไหมฮะ
เป็นซอสเครื่องปรุงของสูตรของอากงเลยครับผม
อ๋อทำขึ้นมาเองเลย
อืม
ท่านพระพุทธเจ้าหลวงรห้าก็ทรงเสวยสูตรนี้เลยนะครับ
อ่ะลองลองน้ำหน่อยพี่ก้อง
ครับ
อ่ะมีกรอบอะไรไหมเพิ่มมีกรอบอะไรไหม
อร่อยรสชาติแบบไม่เหมือนหมี่กรอบที่เคยทาน
อ่ะ ไม่ได้แบบบางร้านนะหวานจนแบบหวานหวานหวานไม่ไหวเลยอันนี้โอเคอร่อยมากดูจะลองกินนี่ก่อนนะอีสานเขียวอีสานเขียวอันนี้อีสานเขียวอีสานเขียวอันนี้คือคอหมูย่างกับผักคะน้าแล้วก็ราดน้ำยำของทางร้าน
ที่ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ใช่ ร้านเปิด สิบโมงนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์จะมีเบรกช่วงบ่ายสองแล้วก็เปิดอีกทีสี่โมงเย็น
อืม
วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดทั้งวันนะครับ สิบโมงถึงสามทุ่มครับผม
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุดครับ
อืม เนี่ย
ครับ
น้ำยำไม่เหมือนคนอื่นจริง นะว่าเรากินนี่เรากินเรากินเนี่ย
เขาทำใหม่ทุกทุกทุกจานเลย
อืม แล้วคอหมูย่างนะกำลังนิ่มนวลเลิศ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะต้องบอกว่ามีกรอบนี่พี่ว่าอร่อยไหม
อร่อยอร่อยจนต้อง
มีก่อนอร่อยทำไงคะอร่อยทำไงคะ
อร่อยจนต้องกราบ
อร่อยจนต้องกราบค่ะ
จะกลับ
แบบนี้ละแล้วเรากินนี้ดูอยากให้ลองกินนี้ดู
ได้ได้เดี๋ยวขอมีกรอบกรอบกำลังติดพัน
อืมอืม อ่ะต่อไปค่ะลองกินนี้ค่ะพี่พศเดี๋ยวลองกินนี่ โรตีนะคะโอ้โห โรตีนะคะโรตีแป้งมาเลเซียนะคะ อืม อร่อยรส
หืม
ล้างปากดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างกินอันนี้ก่อนอีสานเขียวกำลังถูกใจ
อร่อยเหรอ
ชอบกินยำ
ถ้าเราเกิดอร่อยขนาดนี้นะ เราต้อง ไปมอบสติ๊กเกอร์ไหม
อืม
ดีไหม เราไปสติ๊กเกอร์
เพื่อยืนยัน
จะยืนยันความอร่อยไหมไป
ใช่
พี่ก๊อฟไปมอบสติ๊กเกอร์หน้าร้านดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ
หลังจากที่เราชิมมาบอกเลยว่าอร่อยมากเมนูวันนี้เมนูก็มีมีกรอบมีกรอบรัชกาลที่ห้า
อ่า อียำอีสานเขียว
ใช่แล้ว
ก็มี
มี
ก็
น้ำ
น้ำ
แล้วที่สำคัญคือของหวานโรตี
โอร่อย
แป้งแป้งจากมาเลเซียอร่อยมากวัน
อ่า
ครับ
นี้ทางรายการก้องซดพชร์มูก็ขอมอบ เอ่อ
ภาพเฮงๆรวย
ภาพเฮงๆรวยๆนะครับอร่อยจนต้องกราบ
ครับ
ๆอร่อยจนต้องกราบค่ะ
ของร้าน ครับมาที่ร้านนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ได้เลยนะคะ อ่ะทั้งสองท่านเลยไออีกับ
นะครับ
ครับ
พี่คุณก๊อฟนะคะขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผมครับ
นะ
อ่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะช่วงหน้าค่ะ
อืม
เราเจอกันสดๆในสตูดิโอเลยอย่าพลาดนะคะ ก้องซด
พชร์มู
อ่ะสวัสดีค่
อ่า
สวัสดี
ะน้องภ
สวัสดีครับน้องภ
ครับสวัสดีครับพี่ก้องสวัสู
ู มิ
มิเอ
ดีครับพี่พศ
อ
พี่พศเป็นไงน้องภูมิเป็นไงหน้าตา
หล่อนักธุรกิจรุ่นใหม่
อ่ะ
อายุยังน้อยแต่ฝีมือโอ้โหแบบ
อร่อยมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
ฮะ
ภูมิวันนี้เอาภูมิอะไรมาให้พี่ดูวันนี้
อร่อยอะไรไปกินเขาแล้วเหรอถึงบอกอร่อยมาก
ไม่ใช่หมายถึงสินค้าเขา
อ๋อซุปเขาอร่อยมากซุป
สินค้าเขาอร่อยมาก
ครับ
ผับ
อ่ะภูมินำเสนอหน่อยนำเสนอหน่อยภูมิ
อืม
ครับผมวันนี้นะครับอ่าผลิตภัณฑ์ที่เอามานะครับจะเป็นซุปผักครับผมซุปผักอินชามครับ
อ่า อ่า
อืม
อ่าซุปผักอินชามเนี่ยจะเป็นซุปผักที่นำเอาผักที่มีประโยชน์นะครับ
ทั้งหมดนี้
ใช่แล้วก็รวมกับ complex carbohydrate นะครับผมรวมทั้งหมด
ข้างหน้าเรานี้นะคะ อ่า
สิบสอง ชนิดเลย
อ่า
ครับผม complex carbohydrate ที่เราใช้เนี่ยจะมี สี่ ตัวนะครับจะมี
อืม
อืม
อ่าฟักทองญี่ปุ่นมันญี่ปุ่นมันฝรั่ง
อืม อืม
อืม
แล้วก็เผือก ครับสี่ตัวนี้จะทำหน้าที่ทำให้เนื้อซุปของของผักอินชามเนี่ยมีความข้นเนียนแล้วก็หอมโดยที่เราไม่
อ่า
อืม
ต้องพึ่งพวกนมหรือครีมเลยครับ
และไอ้ซุปอินชามไอ้ผักอินชามของน้องภูมิเนี่ยทำเองยังไงกินเองยังไงทำเองมาต้นตำรับมาจากไหน
ครับ ต้นตำรับใช่ไหมครับต้องเท้าความว่าจริงๆแล้วสูตรเนี่ยมาจากอ่าครอบครัวครับผมเพราะ
อืม
อืม
ว่าอ่าคนคนในบ้านเนี่ยทานทานมังสวิรัติแล้วก็
อืม
ทานผักกันค่อนข้างค่อนข้างเยอะแล้วก็หลาก
อืม
อืมอืม
หลายมาก
อืม
ทีนี้เราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นซุปตอนเช้าครับก็คือซุปที่ทำทานกันเองในบ้าน
อืม
สบายท้องตื่นทานเช้าเช้าอืม
โดยที่เราก็ค้นหาเอาผักแต่ละชนิดมาเนี่ย ใช่ เอามาเอามาวิเคราะห์กันว่าเอ่อผักรวมๆกันแล้วเนี่ยตัวไหนมัน work กันบ้าง
อืม
จนกระทั่งได้เป็นสูตรสูตรนี้ขึ้นมา
อืม อ๋อเป็นผักสิบสองชนิดที่มีประโยชน์มาอยู่ในผักอินชามชาม
อ่า
ใช่เราจะมี
นี้ชามเดียว
เราจะมีสองโจทย์หลักคืออย่างแรกคือเอ่อประโยชน์ต้องถึงรสชาติต้องได้
อืม อ๋อเหรอ
เมื่อรวมกันแล้วมันต้องแบบผ่าน
อืม
ในเมื่อบอกว่าประโยชน์ต้องได้ รสต้องอร่อย
ใช่ครับ
กินทุกเช้าเป็นสูตรของต้นตำรับสูตรลับของครอบครัว
กว่าสิบ ปีครับผม
พี่พชร์อานนท์
ฮะ
ลิ้นทองคำของเราวันนี้ จะลองกินดู มีสองสูตรวันนี้วันนี้สูตรอะไร
สูตรเราจะอันนี้จะสูตรอะไรเนี่ย
อ่า จะมีสูตรออริจินัลนะครับ
Black Truffle
แล้วก็ Black Truffle ครับผม
หูยนี่เห็ดใช่ไหม
พี่พชร์ลองกินสูตรต้นตำรับ
ใช่ครับผม
ทัฟเฟิลนี่แปลว่าเห็ดใช่ไหม
ก่อนไหม
ใช่
ใช่
ของโปรดเลยเนี่ย
อ่ะพี่พชร์ลองกินดูดู
ลองดม
เนี่ย
นะคะ
ดูก่อนครับ ลองดมดูก่อน
สังเกต
อ่ะเห็นไหม
ลองกินดูพี่พชร์ดูค่ะ นี่โอ้โหโพสท่าอย่างกันในแบบ
มันไม่กล้าเทเยอะเดี๋ยวมันนี่
กินเลยค่ะ
หืม
เป็นไงคะ
หอมหอมผักแล้วก็หอมเห็ด
ขมไหมครับ?
ไม่ขมเลย
อืม
ไม่เหมือนกินผักใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้เลยว่าเป็นผักเหมือนกินน้ำอะไรแบบ
อืม
อ้วนไหมเนี่ยภูมิ
ไม่อ้วนแน่นอนครับ เพราะว่า
ไม่อ้วนก็ดูน้องภูมิสิ
เป็นธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เออ
ครับผม
มีส่วนผสมของอะไรบ้าง
เรา
ไม่มีพวกส่วนพวกเครื่องปรุงรสไม่มี
ไม่มีเลยครับ ไม่มีสารเคมีไม่มีใช่ครับผม
ไม่มีผงชูรสไม่มีอะไรเขาแบบทำแบบธรรมชาติ
โอ้โห คือบริสุทธิ์เลย
บริสุทธิ์เลยครับ
เดี๋ยวพี่ลองกินหน่อยสิ
การันตีครับ
พี่ต้องลองหน่อย พี่พศลองอะไรคะ
กินอยู่เนี่ยเห็ดทัฟเฟิล
พี่พศลองเห็ดทัฟเฟิลใช่ไหมอ่ะน้องจะลองเห็ดทัฟเฟิลเหมือนพี่พศนะ
อันนี้อันนี้กล่องละเท่าไหร่นะ
อ่า
ถ้วยละชามละ
จะขายเป็นเซต ใช่ครับ จะขายจะขายเป็นเซตครับจะมีเจ็ด
อ่า ขายเป็นเซต
กระปุก สิบสองกระปุก
อ่า
แล้วก็ ยี่สิบสี่ กระปุกครับผม
ได้กระเป๋านี้ไปด้วยนะ
อ่ากระเป๋าสวยมากเลย
อืม
แถมให้ทุกเซตเลยครับผม
นะคะ
ใช่
เออเนี่ย
ไม่อ้วนแน่นอน
เดี๋ยวลองกินดูนะคะ อืม เออหอมทรัฟเฟิลมาก
อืม
หอมหอม
คุณผู้ชมค่ะ หอมทรัฟเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คนดูก่อนนะคะ นี่ให้ดูค่ะนี่
จะมีเนื้อ Truffle แท้ ๆ ด้วยครับผม
หอมแล้วก็มีตัวของเห็ดทรัฟเฟิลอยู่นี้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นเห็ดแบบชิ้นๆนะคะ แต่อร่อยกำลังอร่อยเลย
จะมี
นะ
จะมี สาม ส่วนประกอบครับที่เราเพิ่มเข้าไป
อืม
ก็คือจะมี เอ่อ ตัว Black Truffle Salsa นะครับ ที่จะมีเห็ด Truffle แท้ ๆ เลยอยู่ในนั้น แล้วก็ Black Truffle Oil ครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วยเกลือหิมาลัยเกล็ด Truffle อีกทีหนึ่ง
อืม
สาม ตัวเนี้ยมันจะทำให้รสชาติและก็กลิ่นเนี่ยมันมีอรรถรสมากขึ้น
และที่สำคัญพี่ก้องไม่มีนม ไม่มีเนย
ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีเลยแบบว่าคลีนเลยใครที่แบบรักสุขภาพ
ใช่ส
เฮ้ยดี
คลีนมาซื้อไปทานเลยอร่อย
ภูมิแล้วเก็บไว้ตู้เย็นได้ไหม
เก็บในช่องฟรีซได้ หกสิบ วันเลยครับ
หกสิบวัน
ใช่หกสิบวัน
พอจะทานก็เอามาเข้าไมโครเวฟใช่ไหม
ใช่ง่าย
แล้ว
ๆ เลยครับผม
อืม
แล้วอย่างนี้คือพี่อยากใส่ใส่เป็นพวกเส้นพาสต้าได้ไหม
ได้หมดเลย แล้วแต่พี่ก้องดีไซน์เลยครับ
ไปซื้อเส้นบะหมี่สำเร็จรูปมาใส่ก็ได้
ใส่ข้าว
ใช่ จะเป็นเส้นพาสตา เป็น เอ่อ เนื้อสัตว์ลวก หรือว่าเป็นธัญพืชได้หมดเลย
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมหมดไปแล้วถ้วยหนึ่ง
กินอะไรเนี่ย
โอ้เร็วมากเลย
พี่กินพี่กินรสอะไรเนี่ย
เห็ด
อ่ะลองกินต้นตำรับสิ
อันนี้กินสู้ตายเพราะว่ามันไม่อ้วน
เออ
ครับ
ลองกินต้นตำรับสิ ต้นตำรับเป็นไงพี่ว่าต้นตำรับเป็นไง
อร่อยพี่ก้องเพราะว่ามันไม่มันมันไม่ได้เลี่ยนหรือคาวอะไรมันเป็นแบบ
ครับ
คือบาง
ธรรมชาติอ่ะ
คือบางคนไม่ชอบกินผักไงก็กินอย่างนี้ได้ใช่ไหมภูมิ
ใช่ครับ ทานได้ทุกวัน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องจะลองนะ
ครับผม
อันนี้คือสูตรต้นตำรับนะคะ จะกลายเป็นครอบครัวน้องภูมิเหมือนกัน
โอ้โฮ
อืม เดี๋ยวดมก่อน
เราจะปรุงให้รสชาติเนี่ยมันอร่อยทานง่าย แล้วก็ผ่านกรรมวิธีที่ทำให้มันไม่เหลือกลิ่นผักเลย
ค่ะ
อืม
ครับผม
เป็นซุปนะคะ
นายน้องภูมิบอกหน่อยถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนี่คุยกับกล้องนี้นี่สีแดงนี่บอกว่าถ้าสนใจทำยังไง
ครับผม ถ้าสนใจนะครับ
สนใจไปทานอ่ะ
สามารถสั่งซื้อได้เลยครับที่เพจ Park in Charm นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอด แอส ไอ Park in Charm ได้เลยครับผม
อืมนะ
เบอร์โทรศัพท์มีไหม
อ่าครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก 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 สอง หก สอง หก ครับผม
อีกทีลูก
ศูนย์ แปด เก้า หก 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 สอง หก สอง หก ครับผม
หรือศูนย์เก้าหนึ่ง
เนาะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับผม
หมดแล้วเนี่ยหมดละ
มีสองเบอร์
บอกบอกราคาใหม่ไหมน้องในกล้องไหนบอกไหนกล้องไหนกล้องนี้น้องคุยกับกล้องนี้เลย
เนี่ยกล้องแดงเนี่ย
สำหรับอ่าราคานะครับจะมีอ่ามี
มองกล้องไปเลย
สาม เซตนะครับ จะมี Silver เจ็ด กระปุกจะอยู่ที่ หนึ่งพันกับห้าสิบ บาท โกสิบสอง กระปุกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทครับผม
อืม
ยี่สิบสี่กระปุก
แล้วก็ยี่สิบสี่ กระปุกจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับ แต่สำหรับ ยี่สิบสี่ กระปุกเนี่ยเราส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยครับ
ใช่เราจะมี
บอกก่อนว่าเก็บได้นานหกเดือน
หกสิบ วันครับ
หกสิบวัน
เราจะมีกระเป๋าแบบนี้ให้
ใช่ครับ
ทุก
หกสิบ
ผม
ที่ทุกขั้นที่สั่งนะ
วัน สองเดือน เออ
อ่า
นี่หมดแล้วพี่พศดู
เนาะดูดูจะนี่
นี่คุณดูหมดแล้วค่ะของจริงอ่ะไม่ไม่ตอแหลค่ะนี่นี่ให้ดูเลยค่ะกินจริงหมดจริงนี่
พี่ก้องดูเจ้าของสิทานทานแต่ผักหน้าใสมาก
จริง
อืมมันแบบว่าถ้าข้างในดีนะสุขภาพก็ดี
อย่างนี้ทานทุกเช้าอย่างนี้ถ้าเกิดพี่จะซื้อเส้นพาสต้ามา
ครับ
ก็เอาเส้นพาสต้ามันลวกแล้วก็ใส่ไป
ใช่ครับผม
แต่เส้นบะหมี่สำเร็จรูปอาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดความเค็ม
อ๋อใช่
ใช
ถูกไหมต้องพาสต้าหรือเส้นสปาเกตตี้ก็ได้
่ แต่ถ้าทางที่ดีไม่ต้องใส่อะไรเลยทานแบบนี้ไปเลย
ได้เหมือนกันครับผม
อย่างเงี้ยพี่พศ
โอทานเพียวๆก็ได้ครับ
เอาไปเลยแล้วแค่แช่ตู้เย็นกินตอนเช้าก็จะสบายเลย
สองถ้วย นะแล้วถ้าสุขภาพคนเราเนี่ยทั้งข้างในดีอ่ะหน้าตามันก็สดใสแบบน้องเนี่ยไม่ใช่ว่า
อืม
น้องจะแบบเด็กหรืออะไรหรอกคือผิวพรรณเขาแบบเพราะเขาทานผักเยอะไงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ใครที่อยากผิวพรรณดีอยากสุขภาพดีก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับที่ที่เนี่ยที่ไหน
เออ จริง ที่นี่เบอร์อะไรคะน้องภูมิค่ะน้อง
อ่า
ขออีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ
ภูมิ
ศูนย์ แปด เก้า หก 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 สอง หก สอง หก ครับ หรือว่าเพจ Facebook ผักอินชาม หรือว่า ไลน์ แอด แอด ผักอินชามได้เลยครับ
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์อีกเบอร์นะคะศูนย์เก้า
อืม นะ
หนึ่ง หก ห้า สี่ สอง หก ห้า สี่นะคะเอาบอกก่อนเลยแบบ silver นะคะเจ็ดกระปุก หนึ่งพันห้าสิบ บาทแบบโกนะคะสิบสองกระปุก
อืม
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทแบบแพลตินัมนะคะอันนี้นะคะเป็นแบบว่ายี่สิบสี่กระปุก สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะเฉพาะแพลตินัมเนี่ยส่งฟรี
ถูกต้องครับผม
ทั่วประเทศเลยนะคะโปรโมชั่นวันนี้ค่ะแถมฟรีนะคะสูตรสูตรผักสูตรผักอะไรคะเป็น black truffle
แถมฟรีสูตรใช่ครับผม
หนึ่งกระปุกด้วยนะคะสั่งวันนี้นะคะ
อืมหนึ่งกระปุก
เมื่อสั่งเซตโกนะครับ แล้วก็ สอง กระปุกเมื่อสั่งเซตแพลทินัมครับผม
อ๋
อ๋อแถมแถมวันนี้เลย
อ อืม
ถ้าสั่งนะคะแพ็คโกเนี่ย
ใช่ครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูครับผม
ค่ะ
เรามาดูแลสุขภาพกันนะพี่ก้องอย่าปล่อยให้สุขภาพพัง
อ่ะ ค่ะ
มาทานผักกันดีกว่าและนี่ทานง่ายด้วยใครไม่ทานผักก็ทานได้
อืม
และที่สำคัญไม่มีครีมไม่มีนมอะไรทั้งนั้นวันนี้ต้องขอบคุณน้องภูมินะที่เอา
อืม อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆ
สุขภาพดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
อร่อยมากๆ
ครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะการันตีนะคะก็ไม่ว่ากินทั้งคู่เลยอร่อยจริงๆค่ะ
นะครับ
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วเราก็ต้องลาท่านผู้ชมแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่เที่ยงครึ่งนะครับทางช่องเก้า
พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
mcot เอช ดี เวลา
เที่ยงครึ่งไงคะ
เอา
ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ฟัง
อ่ะสวัสดีค่ะ
ลาก่อนครับ
สวัสดีครับ